ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาไปนะครับทำ Organizational Chart นะฮะแบบรวดเร็วนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผังองค์กรนะครับที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดี แต่ก่อนเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการสร้างกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ แล้วก็ลากลูกศรเอานะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มีอีกวิธีหนึ่ง มันจะช่วยให้เราทำผังองค์กรได้ไวขึ้นให้ทำดังนี้นะครับ ให้ เราเรียงตำแหน่งต่างๆไว้เลยนะครับ จากนั้นให้เราใช้กล่องข้อความครับ แทรกแล้วก็ไปที่กล่องข้อความแบบนี้นะครับ ใช้กล่องข้อความจากนั้น ให้เราทำการวางลงไปนะครับเปลี่ยนฟอนต์ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาเรียงรองอธิการบดีสูงสุดใช่ไหมครับ ลำดับต่อมาคือสำนักงานวิทยาเขต การเงินเนี่ย under สำนักงานวิทยาเขตนะครับ เราก็ใช้กดแท็บเอานะครับแบบนี้นะครับ ยานพาหนะ under สำนักงานวิทยาเขต วิทยาลัยศาสนศาสตร์under รองอธิการบดีนะครับ อันนี้ก็แท็บเข้ามาแบบนี้ ศูนย์บริการ under รองอธิการบดี แท็บเข้ามาแบบนี้นะครับอย่างตอนนี้ศูนย์บริการผมยกตัวอย่างให้ดูก็จะมีงานอบรมและเผยแผ่นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ก็จะอยู่ในศูนย์บริการ คราวนี้หลังจากที่เราทำแบบนี้เสร็จแล้วให้เราทำแบบนี้นะครับ คลิกขวาจากนั้นเลือกแปลงเป็น Smart Art แล้วก็ใช้ผังองค์กรเสร็จแล้วครับ เท่านี้เองนะฮะคราวนี้ เราจะจัดรูปแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยว่า เราชอบแบบไหนนะครับ ซึ่งง่ายมากแบบนี้ก็สวยดีเห็นไหมฮะมีให้เลือกหลายแบบเลยเพราะว่าผมเลือกสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะเอาแบบแรก เราจะเปลี่ยนสี ชุดสีก็เลือกเปลี่ยนตรงนี้ได้นะฮะเห็นไหม เรียบร้อยแล้วง่ายนิดเดียวนะฮะเราจะเลือกแบบไหนก็ได้ครับ แบบนี้ แบบเอียงๆก็ได้นะฮะนี่แบบนี้ เห็นไหมฮะหรือจะแบบตรงๆแบบมีเส้นขอบ ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ต้องทำเกี่ยวกับผังองค์กรนะฮะอันนี้จะเป็นวิธีลัดในการทำผังนะครับ สวัสดีครับ